สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
ศาสนพิธี ศาสนพิธี การอาราธนาศีล การอาราธนาศีลหมายถึง การนิมนต์หรือการเชื้อเชิญพระภิกษุให้มอบศีล หรือแนวปฏิบัติซึ่งเป็นข้องดเว้นเพื่อนำไปปฏิบัติ มาดูคำอาราธนาศีลกันนะครับ คำอาราธนาศีล มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะ สหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะ สหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะ สหปัญจศีลานิยาจามะ การสมาทานศีล การสมาทานศีลหมายถึง การถือเอาหรือรับเอาข้อปฏิบัติ หรือศีลที่พระภิกษุมอบให้ เพื่อนำไปปฏิบัติ คำสมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต่อไปพระสงฆ์จะกล่าวว่า ติสรณคมนัง นิฏฐิตัง ผู้รับไม่ต้องว่าตาม แต่เมื่อท่านกล่าวจบ พึงรับว่า อามะพันเตเท่านั้น เมื่อพระสงฆ์บอกคำให้ศีล ผู้ปฏิบัติกล่าวตามดังนี้ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ต่อจากนั้นพระสงฆ์จะกล่าวสรุปศีลว่า อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมา สีลังวิโสทะเย ในขณะที่พระกำลังกล่าวสรุปศีลนี้ ผู้รับพึงกล่าวเบาๆพอได้ยินคนเดียวว่า อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ สามจบ เป็นการให้ปฏิญาณว่าจะสมาทานรักษาศีลห้านี้ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ต่อไป เมื่อกล่าวจบแล้วกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง เป็นอันเสร็จพิธีการสมาทานศีล การจัดโต๊ะหมู่บูชา การจัดโต๊ะหมู่บูชาเป็นวัฒนธรรมประจำชาติไทยมานาน เพื่อใช้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ตามคตินิยมของชาวพุทธ มักจัดตั้งโต๊ะหมู่บูชาในงานประกอบศาสนพิธีต่างๆทางพระพุทธศาสนา และในสถานที่เพื่อปฏิบัติธรรม เครื่องประกอบโต๊ะหมู่บูชา เครื่องบูชาที่โต๊ะหมู่ประกอบด้วย พานพุ่มดอกไม้ เชิงเทียน กระถางธูป แจกันดอกไม้ การจัดโต๊ะหมู่บูชา โต๊ะหมู่บูชาที่นิยมจัดมีสามชนิดคือ หมู่ห้า หมู่เจ็ด และหมู่เก้านะครับ โต๊ะหมู่บูชาหมู่ห้า มีเครื่องบูชาดังนี้ เชิงเทียนสี่คู่ กระถางธูปหนึ่งใบ พานพุ่มดอกไม้ห้าพาน แจกันสองคู่นะครับ
โต๊ะหมู่บูชาหมู่เจ็ด
มีเครื่องบูชาดังนี้ เชิงเทียนห้าคู่ กระถางธูปหนึ่งใบ พานพุ่มดอกไม้ห้าพาน แจกันสองคู่
โต๊ะหมู่บูชาหมู่เก้า
มีเครื่องบูชาดังนี้ เชิงเทียนหกคู่ กระถางธูปหนึ่งใบ พานพุ่มดอกไม้เจ็ดพาน แจกันสามคู่ การจัดโต๊ะหมู่บูชาสามารถจัดได้หลายรูปแบบ แต่หลักสำคัญคือ ต้องมีกระถางธูป ด้านข้างของกระถางธูปมีเชิงเทียนหนึ่งคู่ และแจกันดอกไม้หนึ่งคู่นะครับ